สวัสดีครับผมเจเนอร์เจนครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวใจหลักสำคัญนะครับของการถ่ายภาพเลยก็ว่าได้เรียกว่าใครก็ตามเนี่ยที่เข้าสู่วงการการถ่ายภาพเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง shutter speed f-stop และ ไอ เอส โอ ครับผมจะเป็นยังไงมันมีหน้าที่อะไรกันบ้าง และให้ผลต่างกันยังไง Intro ครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับของการถ่ายภาพนั่นเองนั่นคือเรื่องของค่าแสงนั่นเองครับผมแสงมันสำคัญยังไงแน่นอนครับผมการสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยแสงเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยเพราะว่าอ่ะง่ายๆเลยนะเรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้นะเพราะว่ามันมีแสงถ้ามันมืดเราก็จะมองไม่เห็นมันถูกไหม การถ่ายภาพเองก็เหมือนกันนะครับผมมันคือการที่เราจำลองสภาพแสงที่เราเห็นเนี่ยเข้ามาในภาพนั่นเองถ้าทุกคนนะครับผมเข้าใจสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคุณเนี่ยสามารถเรียนรู้เรื่องของการถ่ายภาพไปแล้วเนี่ยเกินครึ่งแล้วล่ะค่าที่ผมพูดถึงมีอะไรบ้างมีค่า shutter speed ค่า f-stop และค่า ไอ เอส โอ นะครับผมสามอย่างเนี่ยมันควบคุมอะไรของกล้องบ้างนะครับผมมาเริ่มมาที่ ไอ เอส โอ กันเลยนะครับผมหรือใครจะอ่าน ไอ เอส โอ ก็ได้นะเราไม่ติดมันไม่ผิดอะไรครับผม ไอ เอส โอ หรือ ไอ เอส โอ ได้หมดนะครับ มาหน้าที่ของมันนะครับคือควบคุมปริมาณการรับแสงของเซ็นเซอร์นั่นเองอะสมมติกล้องหนึ่งตัวเนี้ยมันมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านในเนาะก็คือเซ็นเซอร์ของมันเนี่ยจะมีหน้าที่ในการรับแสงเข้ามาตัวค่านี้เนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือบอกเซ็นเซอร์ว่าเฮ้ยจะรับแสงมากน้อยแค่ไหนถ้าตัวเลขมากแสงก็จะมากตัวเลขน้อยแสงก็น้อย ไม่ยากเนาะง่ายๆ simple เลขมากแสงมากเลขน้อยแสงน้อย แต่ มันมีผลข้างเคียงนะครับผมสำหรับตัว ไอ เอส โอ นะครับว่าถ้าเราใช้เยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งมันจะทำให้เกิดแบบอนูเล็กๆมันจะเป็นจะเรียกว่าเป็น noise เป็น grain เป็นภาพแตกมันเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้ค่า ไอ เอส โอ มากเกินไปจนเซ็นเซอร์มันร้อนนะครับมันก็เลยทำให้มันเกิดเม็ดสีที่ผิดพลาดขึ้นมานะครับผมเอาง่ายๆว่าถ้าเราใช้เลขที่มากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยลดลงแล้วลองไปเปรียบเทียบค่า ไอ เอส โอ กันดีกว่านะครับ พอเห็นภาพเนาะสรุปดีกว่า ไอ เอส โอ เลขมากแสงมากเลขน้อยแสงน้อย แต่ เลขมาก noise มากเลขน้อย noise ก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับผมเวลาเลือกใช้ ไอ เอส โอ นะครับผมพยายามตั้งค่าให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพื่อให้คุณภาพของภาพที่เราถ่ายเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนั่นเองมาต่อที่ค่าที่สองนะครับผมกับค่า shutter speed shutter speed เนี่ยคือค่าความเร็วของการสับชัตเตอร์นั่นเองชัตเตอร์คืออะไรนะครับผมชัตเตอร์มันคือองค์ประกอบหนึ่งที่อยู่ในกล้องนี่แหละมาเดี๋ยวทำให้ดูนะลองฟังดูนะ อันนี้คือเสียงชัตเตอร์นะครับผมก็คือม่านเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะทำการเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดนะครับเพื่อให้แสงเนี่ยมันเข้าสู่เซ็นเซอร์ได้ซึ่งในความเร็วของการเปิดและปิดเนี่ยมันก็จะมีผลต่อปริมาณแสงนั่นเองเดี๋ยวลองไปฟังดูนะ มาอันนี้คือเสียงแบบ basic basic ก่อนเสียงธรรมดา แล้วก็ เห็นความต่างวะทีนี้ สัมผัสความต่างได้เนาะ อ่ะสุดท้ายมา เห็นความต่างเนาะนั่นแหละครับผมก็คือการควบคุม speed shutter เนี่ยก็คือเป็นการควบคุมความเร็วนะครับของม่านชัตเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งค่าของมันเนี่ยมันมีตัวเลขมากมายเลยหนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ ดูยังไงนะครับผมถ้าเราใช้ตัวเลขที่มากแปลว่าชัตเตอร์เนี่ยมันจะเร็วมากทำให้แสงเนี่ยมันเข้ามาได้น้อยนะครับผมเลขมากแสงน้อยตรงกันข้ามกันนะครับผมเลขที่น้อยๆเนี่ยมันจะเปิดชัตเตอร์นานมากมันจะทำให้แสงเนี่ยเข้ามาได้เยอะขึ้น เลขน้อยแสงก็จะมากขึ้น อีกสักทีหนึ่งทบทวนเลขมากแสงน้อย เลขน้อยแสงมาก เข้าใจตรงกันนะ Shutter Speed เนี่ยยังควบคุมอีกเรื่องหนึ่งนะครับของการถ่ายภาพนั่นนั่นคือเรื่องของการหยุดการเคลื่อนไหวนะครับผมหรือว่าก็คือเรื่องของ motion capture นั่นเองนะก็คือถ้าเราใช้ชัตเตอร์ที่มีเลขมากมันก็จะเร็วมากทำให้เราสามารถหยุดบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวได้อย่างเช่นการถ่ายภาพกีฬาเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ shutter speed ที่มากนะครับผมก็ต้องใช้ shutter speed เนี่ยตั้งแต่หนึ่งต่อ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับผมเราถึงจะสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของมนุษย์ได้นะครับหรือถ้าเราใช้น้อยเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นการเคลื่อนไหวต่างๆเช่นไฟรถวิ่งหรือว่าเห็นแม่น้ำสายธารที่มันเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ชัตเตอร์ที่น้อยเนี่ยเพื่อใช้ลูกเล่นตรงนั้นได้นะครับผมสรุป shutter speed นะครับผม เลขมากแสงน้อย เลขน้อยแสงมากนะครับแต่ถ้าเลขมากเนี่ยจะสามารถหยุดการเคลื่อนไหวได้ดีส่วนเลขน้อยเนี่ยก็จะหยุดไม่ได้ดังนั้นการตั้งค่า shutter speed นะครับต้องคำนึงถึงเรื่องของสิ่งที่เราจะถ่ายด้วยว่าเราถ่ายอะไรนะครับเราจำเป็นจะต้องหยุดการเคลื่อนไหวของมันไหมหรือมันเป็นสิ่งที่อยู่นิ่งๆอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงค่า shutter speed มากขนาดนั้นก็ได้นะครับผมจบเรื่องของ shutter speed มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับผมนั่นคือเรื่องของ f-stop หรืออีกคำหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกคำว่าใช้คำว่า aperture นะครับผมแต่ว่าสำหรับบ้านเราเราคงติดปากคำว่า f-stop มากกว่านะครับค่า f-stop คืออะไรค่า f-stop มันคือค่าของรูรับแสงนะครับผมที่อยู่ท้ายส่วนท้ายสุดของเลนส์เลนส์ทุกตัวเนี่ยมันจะมีใบมีดจะกี่ใบก็แล้วแต่มันจะมีหน้าที่ทำการควบคุมการเปิดและปิดนะครับผมของแสงที่จะเข้ามาข้างในนะพูดแล้วอาจจะไม่เห็นภาพดูตรงนี้นะ ชึบตรงนี้มันคือรูอยู่นะเราจะไม่เห็นอะไรนะแต่ถ้าสมมติเรากางมันออกชึบ ไอ้รูตรงนี้แหละคือค่า f-stop นี่คือเลนส์แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ f หนึ่งจุดแปด ถ้ามันมีตัวเลข หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันก็จะกว้างแต่ถ้าเลขมากเนี่ยรูรับแสงมันก็จะแคบอ่ะสังเกตนะครับความต่างของรูแคบๆกับรูกว้างๆนะแน่นอนแหละรูที่มันกว้างก็จะได้แสงที่มากกว่ารูที่มันแคบอยู่แล้วเบสิกสรุปง่ายๆค่า f-stop ควบคุมปริมาณแสงยังไงรูรับแสงกว้างแสงเยอะรูรับแสงแคบแสงน้อยเข้าใจตรงกันนะและสิ่งที่ตามมาของค่า f-stop นะครับผมนั่นคือเรื่องของ depth of field depth of field คืออะไร depth of field ถ้าว่ากันง่ายๆมันคือเรื่องของระยะโฟกัสหรือระยะชัดของภาพมันจะมีช่างภาพแบบถ่ายแบบแนวแบบหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยถ่ายสาวๆแบบหน้าชัดหลังเบลอเลยกับถ่ายภาพธรรมชาติที่แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดไปหมดเลยนี่คือผลของ depth of field นะครับนั่นคือเรื่องของการควบคุมระยะชัดของภาพถ้ารูรับแสงมีขนาดที่แคบระยะ depth of field จะมาก ถ้ารูรับแสงมีขนาดที่กว้าง ระยะ depth of field จะน้อย เดี๋ยวเราไปดูค่า depth of field ต่างๆกันเลยดีกว่า เห็นความต่างเนาะนั่นแหละครับผมสรุปสั้นๆง่ายๆเกี่ยวกับ f-stop นะครับผมเลขมากแสงน้อย เลขน้อย แสงเยอะ ถ้าเลขมาก depth of field ก็จะมาก ถ้าเลขน้อย depth of field ก็จะน้อยเหมือนกัน จบแล้วนี่แหละครับผมคือ สาม ค่าหลักๆของการถ่ายภาพนั่นเอง คือถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะควบคุมปริมาณของ สาม ค่านี้ได้เนี่ยเรียกได้ว่าการถ่ายภาพเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอะไร ทีนี้แหละการตั้งค่าของ สาม ค่านี้ให้มัน balance กันเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับการถ่ายภาพนะครับผมเราคงไม่อยากให้ภาพเราสว่างเกินไปหรือว่ามืดเกินไปแน่นอน ดังนั้นเราจะเริ่มตั้งค่าจากอะไรก่อนสำหรับตัวผมนะครับผมจะเริ่มต้นค่าที่ค่า ไอ เอส โอ ก่อน เพราะว่าค่า ไอ เอส โอ เนี่ยเป็นค่าที่เราปรับน้อยที่สุดแล้วเราจะปรับแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นแหละก็คือเราจะพยายามปรับให้มันมีค่าที่ต่ำที่สุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้ เพื่อที่จะให้ภาพเราเนี่ยมีคุณภาพนั่นเอง ดังนั้น start เลยเนี่ยเริ่มจากการปรับค่า ไอ เอส โอ ก่อน ให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าสมมุติว่าถ่ายอยู่กลางแจ้งเนี่ยก็คงใช้อยู่สัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ถ้าเริ่มเข้ามาใน indoor เนี่ยก็คงเริ่มตั้งแต่ แปดร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อย นั่นเอง อันนี้แล้วแต่กล้องนะครับ เพราะว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยก็สามารถทำค่า ไอ เอส โอ ที่ไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีเรื่องของคุณภาพของภาพเนี่ย การเกลี่ย noise ดีๆเนี่ยอาจจะมีคุณภาพที่ไม่เท่ากัน แล้วแต่กล้องนะ ทีนี้พอตั้งค่า ไอ เอส โอ ได้เนี่ย จากนั้นเนี่ยก็ไปสู่step ต่อไปนั่นคือเรื่องของ depth of field นั่นก็คือไปตั้งค่าของค่า f-stop ก่อน ดูที่ว่าเราถ่ายภาพอะไร ถ้าเราถ่ายภาพบุคคล แน่นอนแหละเราคงต้องการความหน้าชัดหลังเบลอเนาะ เราก็ตั้งไปเลยที่ หนึ่งจุดแปด สอง สองจุดห้า สองจุดแปด อะไรอย่างนี้แล้วแต่ ถ่ายธรรมชาติก็ซัดเลยครับผม แคบที่สุด สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสอง สามสิบสอง สามสิบหก อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบ หรือถ้าสมมุติว่าอยู่ในค่าที่กลางๆ ถ่ายงานทั่วไปถ่ายงาน event อย่างเงี้ย ต้องการความชัดด้วยความเบลอด้วยนิดนึง เริ่มต้นที่สัก สองจุดแปด ถึง สี่ นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน และหลังจากที่เราได้ค่า f-stop แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ เนี่ย เราค่อยมาดูเรื่องของค่า speed shutter กันว่างานนั้นๆเนี่ยเราต้องใช้ speed shutter เท่าไหร่ ถ้าเป็นเรื่องของการถ่ายภาพบุคคล ถ้าไม่ใช่งานสายกีฬาจ๋าๆที่จะต้องแบบหยุดคนวิ่ง หยุดคนกระโดด หยุด ถ้าเป็นการถ่ายภาพบุคคลที่แบบยืนนิ่งๆ ก็เริ่มต้นสัก หนึ่งต่อ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย อะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะหยุดแบบได้ดี แต่ถ้าสมมติว่าค่าแสงมันไม่เพียงพอจริงๆเนี่ยวิธีการตั้งค่า shutter speed ที่ดีเนี่ยก็ควรจะต้องดูจากเลนส์ที่เราใช้นะครับ เพราะว่าแน่นอนแหละการถ่ายภาพอะมันอาจจะต้องมีการแบบสั่นของมือเราบ้างแหละ เราคงไม่สามารถถือเลนส์หนักๆ แล้วมือเราจะนิ่งได้เสมอไปนะครับผมคิดง่ายๆ เราใช้เลนส์เท่าไหร่นะครับ ใช้ค่า shutter speed เท่ากับระยะของเลนส์ อันนี้เป็น basic ขั้นพื้นฐาน สมมุติเราใช้เลนส์ ห้าสิบมิลลิเมตร shutter speed ต่ำสุดที่ไม่ควรต่ำไปมากกว่านี้แล้วก็คือ หนึ่งต่อ ห้าสิบ ใช้เลนส์ สองร้อยมิลลิเมตรก็ควรจะอยู่ที่แค่ สองร้อย ไม่ควรน้อยกว่านั้น แต่จริงๆแล้วถ้ามากกว่านั้นได้ก็จะดีนะ มันจะได้แบบไม่เบลอนะครับผมทุกอย่างชัดเจนนะง่ายที่สุด แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามันมันไม่สามารถจริงๆ การที่เราตั้งค่าตามที่เราบอกเนี่ย preset เริ่มต้นเนี่ยมันไม่สามารถจริงๆเนี่ยมันพอถ่ายจริงๆแล้วภาพมันมืดเกินไปเนี่ยก็ให้เริ่มปรับนะครับผมโดยอย่างแรกที่ปรับเนี่ยก็คือเรื่องของ f-stop ก่อนเลย ปรับ f-stop ว่าเออมันสามารถที่จะปรับเพิ่มได้อีกไหม ว่ามันให้มันกว้างกว่านี้หน่อยหนึ่งได้หรือเปล่ามันอาจจะเบลอเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันทำให้แสงมันพอดีนะหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไปที่ค่า ไอ เอส โอ เลยก็คือลองดันขึ้นมาอีกสักนิดนึงอย่างน้อยคือเราได้แสงที่เพียงพอต่อการถ่ายภาพภาพมันอาจจะมี noise เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ว่าถ้าไม่มายก็ไม่เป็นไรทีนี้พอปรับตัวค่า f-stop ไปแล้วปรับ ไอ เอส โอ ไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของค่า shutter speed นะครับเพราะว่าสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้ภาพมันเกิดการเบลอมากขึ้นเราไม่อยากให้เราถ่ายภาพแล้วเนี่ยทุกสิ่งอย่างมันเบลอมันอาจจะมีตัวเลขมันอาจจะได้แหละแต่พอเราไปดูในคอมแล้วจริงๆอ่ะหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วมันอาจจะมีนิดนึงแหละที่มันอาจจะเบลอได้เพราะว่ามือเราสั่นอะไรอย่างนี้นะหรือว่าสถานการณ์ที่เราถ่ายเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมันก็อาจจะทำให้เกิดการเบลอของภาพได้นะครับดังนั้นต่อให้แสงมันดีอ่ะภาพมันก็ไม่สมบูรณ์อยู่ดีดังนั้นเราสู้ดัน ไอ เอส โอ ขึ้นดีกว่าภาพมันอาจจะมี detail เล็กๆน้อยๆที่แบบมันอาจจะมีน้อยเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่เราได้ภาพที่มันคมชัดแน่นอนอันนี้ดีกว่า แต่ในกรณีตรงข้ามกันปรับแล้วแสงมันมากจนเกินไปสิ่งแรกที่ปรับได้เลยนั่นคือ ไอ เอส โอ นะครับเพราะว่า ไอ เอส โอ น้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วล่ะเราก็ปรับ ไอ เอส โอ ให้มันน้อยลงไปเลย ไอ เอส โอ น้อยลงแสงลดลง noise น้อยลงคือดีแต่ถ้าไม่ได้จริงๆถ้า ไอ เอส โอ มันน้อยสุดแล้วมันไปต่ำมันแตะอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วมันยังสว่างเกินไปเนี่ยก็ไปเร่งที่ค่า shutter speed ได้เลย shutter speed มากเนี่ยสำหรับการถ่ายภาพมันก็ดีแหละมันทำให้ภาพมันไม่เบลอเนาะสามารถหยุดการเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างได้จะถ่ายคนถ่าย event ก็ได้หมด shutter speed ที่มากนะสุดท้ายก็ค่อยไปดูเรื่องของค่า f-stop นะครับผม นั่นแหละครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับนั่นคือ basic ง่ายๆนะครับผมสำหรับการถ่ายภาพนั่นเองการควบคุมค่าปริมาณทั้งสามนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า shutter speed ค่า f-stop และค่า ไอ เอส โอ นะครับผมเรียกว่าถ้าคุณเข้าใจทั้งสามค่านี้แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะถ่ายภาพได้ทุกรูปแบบเลยเปลี่ยนหนึ่งค่าและทำให้อีกสองค่าที่เหลือเนี่ยมัน balance กันเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าคุณสามารถที่จะถ่ายภาพได้ทุกรูปแบบแล้วแน่นอนคุณเรียนรู้เรื่องของการถ่ายภาพไปแล้วเกินครึ่งนะครับอาจจะไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำไปสุดท้ายนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังที่จะเรียนรู้การถ่ายภาพอยากเรียนรู้เรื่องกล้องอยากเป็นช่างภาพอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดตามช่องผมไปได้เรื่อยๆนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของ basic ไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจูเนียร์เจเอ็นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง IamJandN ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ